นี่นะรีวิวที่พักที่อยู่อาศัยห้องพัก เออ ที่ตากผ้าก็ไม่มี ไม่ทำระเบียงไม่ออกแบบระเบียงที่มีให้ให้ตากผ้าเลย นะ บ้านนี้มันเป็นอย่างนี้เนาะแล้วแต่ออกแบบถ้าตึกใหม่น่าจะมีอยู่ระเบียง อันนี้ตึกเก่าแล้วไม่มีนะอพาร์ตเมนต์เก่า ที่พักเก่าใสเก่า นี่เขาติดเพิ่มนะ ติดเสริมจะเป็นแบบนี้ที่ตากผ้า ติดเสริมเอา แต่ไม่มีระเบียง โอ้สุดแล้วแอร์บ้านนี้มันติดแบบ ติดบนผนังแบบนี้นะ มันไม่เผื่อซ่อมบำรุงเลยนะ ถ้าซ่อมบำรุงก็ต้องตั้งนั่งร้านอย่างเดียว หรือไม่ก็บันไดสูง หรือไม่ก็เครนรถกระเช้า ทำไม่ให้ service เรื่องแอร์นะ เรื่องซ่อมบำรุง อืม เวลาจะซ่อมเติมน้ำยาเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์